안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง sm Entertainment กันนะครับกับเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยเขามองว่าทางค่ายนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตนะครับท่ามกลางคำเรียกร้องจากศิลปินในสังกัดอย่างต่อเนื่องเลย โดยเขาก็มีการพูดถึงขึ้นมานะครับบอกว่าทางค่ายชมพูนั้นเนี่ยตอนนี้ศิลปินในสังกัดออกมาเรียกร้องออกมาพูดถึงแล้วก็แสดงความไม่พอใจของการทำงานในค่ายเป็นอย่างมาก ล่าสุดนี้ก็มี joy จาก Red Velvet นะครับกับการฉลองครบรอบ สิบ ปี และการ comeback ของ Red Velvet ใน Cosmic นั่นเอง joy เนี่ยมีการออกมาพูดถึงนะครับว่าสงสัยว่าทำไมเนี่ยมันถึงจะเป็นความลับหรอ หรือว่าพวกเขาลืมที่จะประกาศ หรือว่าพวกเขาวางแผนที่จะประกาศในสัปดาห์หน้าหรือไม่ก่อนการ comeback เนี่ย joy ก็ได้มาแชร์ข้อความนะครับแบบนี้ออกมาทำให้แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตอีกหลายๆคนเนี่ยก็คิดเหมือนกันกับ joy นะครับว่า Red Velvet เนี่ยควรจะได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ไหม และนี่คือการ comeback ครบรอบ สิบ ปีด้วยทางค่ายควรจะใส่ใจ เพราะ Red Velvet เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปของค่ายที่สร้างผลงานได้อย่างมากมาย และแต่ละผลงานคือปังมากทั้งนั้น และตอนวัน comeback อย่างเป็นทางการนะครับ sm เนี่ยก็เลื่อนเวลาปล่อยมิวสิกวิดีโอปล่อยล่าช้าไปกว่าเดิม หลังจากนั้น joy ก็ได้ออกมาพูดถึงอีกครั้ง เป็นการแสดงความไม่โอเคนะครับกับการที่ค่ายเนี่ยเลื่อนเวลาปล่อย เอ็ม วี ออกไปทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันล่าช้า โดยบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ฟังความคิดเห็นของเราเลย และบอกให้เรารออย่างเดียว แล้วก็ได้ชมมิวสิกวิดีโอที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แฟนคลับจึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะ joy เนี่ยออกมาพูดถึงพร้อมกันเนี่ยสองรอบเลยก่อน comeback และวัน comeback เหล่าลับบี้แฟนคลับของ Red Velvet นะครับก็เริ่มแสดงความไม่พอใจ แล้วก็รู้สึกกังวลกับการต่อสัญญาของ member และรวมไปถึงการทำงานของ Red Velvet หลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไง มีการพูดถึงศิลปินคนอื่นๆในค่ายด้วยนะครับว่าไม่ได้มีเพียงแค่ joy จาก Red Velvet เท่านั้น ยังมี taeyeon ที่เคยออกมาแสดงความไม่พอใจต่อค่าย ในตอนปล่อยเพลงโซโล่ที่ชื่อว่า Spark นั่นเองในปี สองพันสิบเก้า และก็มี SHINee นะครับและดงบังชิงกิที่ก็เกิดกรณีปัญหาเนี่ยคล้ายๆกันเกิดขึ้นมาด้วย และก็นอกจากนั้นยังมี exo นะครับที่เป็น unit แยกของเฉินแบ็คยอนแล้วก็ซิ่วหมิน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างแรงเลย มีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาด้วย ชาวเนติเซนเกาหลีเขาก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้เนี่ย sm จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคนจะเริ่มไม่ไว้วางใจกับทางค่าย และในตอนนี้หุ้นก็เหมือนกำลังจะตกลงไปอีกนะครับ ไหนจะวงบอยกรุ๊ปน้องใหม่ที่กำลังเดบิวต์มาและผลงานกำลังไปได้ดีมากๆ แฟนๆก็ห่วงว่าจะเกิดผลกระทบหรือเปล่า และก็ศิลปินวงอื่นๆด้วยที่การทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยจะต้องแบบต่อสู้ดิ้นรนกันอะไรบ้าง เรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันคอมเมนต์กันมานะครับ และเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ